ครับ กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ โควิดนอนนานะครับเด้อ ลุงของเก่า งานการก็บ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องเข้ามาในบ้านล่ะนอนนาก็เป็นในบ้านครับ นี่ป้าไว้นะครับอยู่น้ำทงน้ำทาน้ำไม้น้ำหน้านะครับอำเภอสามชัยนะครับ อ่าหน้าลุงของเก่านะครับ นี่ครับ นี่ต้นควายต้นบักม่วง หกล่องปลูกไว้ครับ บ่ทันใหญ่ดอกต้นนั่นนี่ครับเถียง เถียงนาเก่าๆห้างๆพี่น้อง นี่ครับพาพี่น้องมาเก็บหมากม่วงน้อยครับหมากม่วงน้อย รู้จักบ่ครับนี่ครับแซ่บครับพี่น้องเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เออพี่น้องอยากกินอยากได้อยากทานนะทักทายอะไรมานะครับลุงของเก่า นี่ ต้นหมากม่วงน้อยครับ อยู่คู่สาเทียงหน้านี่ครับเป็นตาเย็นพี่น้องออกมาเล่นมานอนนะครับ ออกมานอนเล่นพุ่นล่ะครับป้าไหวลุงกัก ของเก่านะครับพุ่น นี่เป็นถนนนะครับเด้อถนน เอ่อตัดผ่านนะครับ อ่า ว่างนะครับมา อ่าบ่ได้เบิ่งนาฬิกานะครับจักโมงนะครับประมาณ สิบสองรอเที่ยงนี่แหละครับ เลยออกมาครับบางมื้อบางเว้นก็ออกมานอนเล่นอยู่ทงอยู่ให้อยู่หน้าเจ้าของครับพี่น้องงานบ่มี ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเด้อครับเด้อผู้เข้ามาติดตามนะครับ เออเลขถึก เฮ็ดสูตรได้ซื้อบ่ได้ครับสองเจ็ดสองเจ็ดสอง ลุงให้เจ็ดกับแปดบนล่างแล้วแต่พี่น้องสิหาซื้อเอานั่นล่ะครับ ที่ลุงลงให้สูตรเข้าหลายงวดครับ ย้อนได้นะครับฮอดสองพันร้อยสี่สิบครับ ลุงย้อนสูตรบ่ได้รับได้นอนพี่น้อง อ่ามันคำมาเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวว่ามันนอนหน้า อ่าใต้แมงกอก กะพองนั่นเนาะ นี่ครับเอาซาเล้งมา อ่าพี่น้องซ่อมจักรยานก็เลยเอิ้นมาเอาไปซ่อมที่ร้านนะครับในบ้าน อ่าน้องกุ้งน้อยครับนี่ก็เอาออกมาแล้วก็มันเก็บบักม่วงน้อยนะครับ ออกมาหน้า หลังจากที่ผ่านมานะครับ ก็บ่ได้ลง นี่บรรยากาศยามนี่ก็ทองไงทงหน้านะครับแดดบ่ค่อยฮ้อน คิดขึ้นได้นะครับ อ่าลงไปบางครั้งบางที่พี่น้องประโยชน์มีบ่ มีครับขันพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ ลุงของเก่าผู้ที่ติดตามนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ฟังนี่ก็เป็นของญาติญาติกันแต่ก่อนก็เป็นของ อ่าเมียลุงของเก่านะครับ ก็แบ่งแยกให้พี่น้องจนขึ้นมาทางนี้ติดวัดนะครับบูนเดี๋ยวเห็น ศาลานะครับอ่าเห็น กุฏิใหญ่ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับย่างออกจากบ้านมาหน้าก็บ่ไกลแล้วครับสมัยก่อนฝนตกฟ้าห้องย่างน้ำถนนทางมานะครับ แต่กบไต้เขียดบ่ได้คิดว่าย่านหยังนะครับฟ้าเฟ้อก็บ่ได้ย่านนะครับ พระลุงของเก่าบ่ได้ฆ่าพระเจ้ากับผู้ใดนะครับ คนอิสระนะครับลุงของเก่า เป็นเจ้านายเจ้าของพี่น้อง แม้แต่ ลูกเต้าแล้วเมียบ่ได้เป็นนะครับ หัวหน้าครอบครัวนะครับ ก็คือแล้วแต่ ความคิดความอ่านความคิดความหาเจ้าของเท่านั้น ที่ทำกันมาในเจมีพาพี่น้องมานะครับหลายมื้อหลายเว้นเลขออกแล้วพี่น้อง กาผู้ใดกา ผู้โนโมทนาบุญก็มีเนาะครับเนาะ ใกล้มือจะสร้างพระใหญ่ ที่วัด โศกธรรมราม วัดบ้านหนองกุงน้อยนะครับวัดสามชัย ก็คือ มือบวงสรวงพี่น้องวันที่ยี่สิบหกเดือนหกนะครับใกล้เข้ามาแล้ว ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ นี่เป็นข้างทางคู่หนองสานะครับนี่วุ้นไก่ครับสุดครับ อ่าประมาณสามสิบกว่าไร่นะครับเนาะ ที่ให้ที่หน้า ก็บ่เป็นของผมดอกว่าของ อ่าลูกของเมียของลูกของเต้านะครับ คือผมเสียวไปน้ำบ่ได้ดอกพี่น้องป้องไปนะครับ ขอฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อ จากปูกินปลา ให้น้ำสัญญามสา พาพี่น้องนะครับเข้าไปเก็บหมากม่วงน้อยนะครับ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อืมผู้เข้ามาติดตามนะครับเนาะ ลุงของเก่า เข้ามาเก็บหมากม่วงน้อยนะครับ อ่าเป็น มาเก็บหมากม่วงน้อยนะจะขวางครับพี่น้องปลูก ไว้แต่โดนครับสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ เป็นต้นเก่ากับต้นไม้ครับนี่ต้นนี้ลุงปลูกเองครับนี่ต้นน้อยนี่ มาอยู่นี่ก็หลายฟ้าหลายปีก็จนหมากม่วงได้กินน้อยๆนะน้อยสุกนะครับ ว่าต้นน้อยก็คือต้นใหญ่นะครับ ต้นเก่าดั้งเดิมก็คือต้นนี้นะครับ นี่ครับ พี่น้อง ที่เถียงหน้าก็สิยุ่งนี่ละ นี่ครับหนองสาป่าบ้อนบุยบายบุยบายอยู่ครับ มึงเป็นน่ากินนะครับมันเลิกน้ำเย็นนะครับเด้อ พี่ยืนอยู่ทั้งตาเหลียวลงไปครับ พี่ครับคู่ข้างบน สมัยก่อนนี่ นอนหน้าหากินปูกินปลาอยู่นี่แหละครับ ซุเมื่อลุงต้องออกไปอยู่ อำเภอสามชัยนะครับ เป็นหัวหน้าเจ้าของ คือเป็นลูกจ้างนะครับพี่น้อง หาบักม่วง อ่ามันเดไปทางหนองสาครับตกลงน้ำเบาบ่ได้ครับ ถ้าลงเอามันก็เลิกเด้อมันจมพี่น้องบ่แม่นป่าเด้อครับนั่น ครับ นี่ครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ลุงของเก่ากับบ่มีแนวสิหาสิเฮ็ดครับโควิดไปไสก็บ่ค่อยได้เนาะ ของห้างเพิ่นก็ ให้หยุดแน่หาแน่ครับ มื้อนี้ก็พักผ่อนนิดหน่อยนะครับคงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับลุงของเก่าถึงจะ อ่าเจ็บ ของห้างไปขายดำเนิน การดำเนินงานต่อนะครับเมื่อเฮา ซื้อเลข ถือว่าได้เงินคือ อ่าซื้อลอตเตอรี่นะครับสองเจ็ดสองนะครับ อ่าลุงซื้อ สอง หนึ่งแปดสองเจ็ดสองครับเดี๋ยวลุงท้ายคลิปจะลงให้เบิ่งนะครับเด้อ ลุงซื้ออีหลีนะครับลุงว่า มันเรียกว่า ศูนย์หนึ่งแปดครับ อ่าสามตัวนาครับของลุงก็มีประมาณใบหนึ่งเนาะ อ่าบ่ถือครับพี่น้อง ถืออยู่ครับเลขอ่ะแต่ว่าบ่ได้เงินเนาะ ไปเฮ็ดจังไดก็จำเป็นแหละเนาะครับเนาะ อ่าเราสู้กันฟังซื่อๆดอกดวงบ่ทันมี หาย่ำได้สีดีนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับนี่น้องป่าก็โอ้ยเบิ่งมันบอดมันแล้วครับลงไปบ่ได้มันสั้นที่รี่ลงไปครับ หมากม่วงที่ลดลงน้ำนี่ลงไปเก็บบ่ได้หรอกครับลงไปทั่วหัวเงียนมือลิบปุ่นครับ หนองนี่เป็นหนองเก่าดั้งเดิมจกมาแต่สมัยท่อก็สอจกให้รุ่นแรกครับ ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้สมทบครับใครอยากได้ขอดินไปทำอบตสมัยเริ่มแรก อ่าขอไปเฮ็ดวัดว่าก็ให้มันไปมีตะก้อนหินขโมยกิเมครับ น้ำหนองนี่ครับของลุงนี่ จะตลอดปีนะครับ ตลอดชาติอยู่ว่าได้เนาะ ตามปีเท่าที่ลุงมา เอ่อเพราะเราเพียงเทียด หน้าแห้งนี่ ลุงก็ได้เห็นในหน้าครับพูนกับปลาไว้กับแมนเหมือนเดิมกับเด้อ ทางหัวน้องสาวไปพูดละพูนครับ อาไก่อยู่ครับแดนต้นไม้หลายๆพูนละครับ อ่าประมาณสามสิบไร่นี่แหละครับ อ่าคำนวณแล้วนะครับ ถ้าอยู่ได้ไปเป็นพี่น้อง หากลุงบ่เสียชีวิตก่อนนะครับ ลุงจะได้ออกมาจุดนี้ทำ การเกษตร ทำไมไทยมาหน้าบ่ท่านบ่ครับแต่ว่าปลูก ของอยู่ของกินใส่น้ำตัวนี้ขึ้นมาเฮ็ดถังเฮ็ดแท่งนี่ครับ เฮ็ดโครงการไว้แต่บุญมีกำบังถือเลขย่ามใดพุ่นละพี่น้องลอตเตอรี่ อ่าหวยรัฐบาลมันจะย่ามใดพุ่นละครับนี่ สิออกมาอยู่ นี่ครับ ประเทศเป็นฟาร์ม เรียนน้อยๆเนี่ยครับหามีเงินบ่ลุงของเก่ามักทำบุญครับได้มากก็ส่วนมากจะ อ่ามีบุญบุญบางใด คือลุงไปทางว่าที่ขอพี่ขอน้องไปทุกท่านทุกคน อ่าต้องให้กำลังใจนะครับเด้อเพราะว่า ลุงไม่ได้เก็บไปใส่เป็นส่วนโตนะครับพี่น้องข้าพเจ้า คือลุงของเก่านี่นำไป มีการมีงานหรืองานโรงเรียนอย่างกับต่างๆที่ลุงไม่ได้ไปทายไปลงมา ที่มีการมีงานเพราะว่า อ่ามีพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ใหญ่ผู้น้อยนะครับ มีการมีงานหม่องใดลุงก็ต้องซ่องขาวใส่ เงินส่วนหนึ่งที่พี่น้องทำบุญมานะครับจุดประสงค์ใด ที่คิดว่าเป็นบุญ นะครับถ้าได้ชมในคลิปนี้นะครับ ที่ได้ยินลุงเว้านะครับ จะเป็นบุญแก่พี่น้องลุงบ่บ่ได้บ่เป็นหยังนะครับ แต่ลุงเป็นแค่เพียงน้ำผ้า เป็น วิสาสะที่มาบอกสู่ฟังให้พี่น้อง ฟังนะครับว่า จริงหรือไม่จังใด ได้แต่ผู้คิดนะครับ ได้แต่ผู้ทำนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ลุงคือย่านบ่มีศาสนาดอกพี่น้องบ่มีแท้ครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่ทำบุญมาบ่ต้องตกใจนะครับ เฮ็ดอยู่ไสก็ได้เว้าเรื่องบุญด้วยความเชื่อ มีลุงจะเล่าให้ฟังนะครับใน คลิปนี้นะครับที่มีเกครับที่ ท่าน เอ่อไม่กล่าวเอ่ยนามท่านบ่ได้นะครับก็หวนหรือเกิดเสียนะครับ ลุงกับบ่ได้มาเปิดเผยว่าข้อมูลใดๆต่างๆนะครับ อ่าบ่ได้มาอยู่มาเศร้าจนเสียงห้างขนาดนี้นะครับ ลุงเฮ็ดขึ้นมา อ่าไม่ หลัวมันก็บ่ขลายครับอยู่ในหน้าของลุงก็ล้อ ต้นดูต้น อ่าแดง ต้นไหนที่มันใหญ่ก็มาจากนั้นก็จัง เฮ็ดนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเป็นลุงเดี๋ยวมา อ่าเป็นที่ทำกินของ อ่าแฟนลุงนะครับเมียลุงนะครับลุงของเก่า อืม มาอยู่น้ำเบิ้นก็หลายฟ้าหลายปี นะครับ โดยที่ว่า อ่าแตะกอนนี่มันก็บ่ทันได้แปดนะครับแต่นี่ลุงนะครับ มานอนหน้า สาวให้พี่น้องจักเนาะสาวให้สาวหน้า อ่าเป็นที่ก็เจ้า ลัวล้อขอบจิตบ่มีนะครับ เอาใจวัดกันนะครับบ่ต้องล้อมนะครับเดี๋ยวผู้นั้นจะว่ากินหันผู้นี้จะว่ากินนี่ ต้นไม้น้ำแดนห้ามมาปลูกนะครับ มันจะผิด นะครับผิดหยัง เวลาทำพืช สวน ให้หน้าเนี่ยมันจะบ่งามนะครับ แตะกอนเนี่ยลุงเคยปลูกไม้ยูคาเต็มขั้นแท้ครับตอนนี้ ก็ให้ญาติเพิ่นมาเฮ็ดอ้อยลุงบ่ได้เฮ็ดนะครับอ้อยแต่ว่า เออ ญาติญาตินะครับให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เลยเป็นว่าเพิ่น อามาเซาเฮ็ดก็ได้นะครับสามปี ปีสุดท้ายแล้วครับจากนี้เพิ่นตัดปีนี้ก็อ้อยต่อปีหน้านะครับ ลุงของเก่า ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อ อ่า ลุงจะทำการใดๆก็ได้นะครับหรือจะทำทำถ้าหากลุงยังมีชีวิตอยู่ พี่น้องจะได้เห็นต่อไปนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคล ลุงขอเว้านะครับพี่น้องบ่ได้เมา เว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ อ่ามันคือก็มานอนหน้านะครับ อ่ามื้อแลงนี่ก็จะนอนอยู่เถียงนี่ครับพี่น้องนี่มีมุ้งนะครับ มุ้งมีอ่าหมอน ครับนั่นครับขอดมุ้ง มานอนเอาเลขให้พี่น้องนะครับเป็นวันพระ นะครับ แล่ม วันพระนะครับมื้อนี่ อ่าบ่รู้แล้วแต่พี่น้องนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเด้อพี่น้อง แต่ละคลิปของลุงนะครับ นั่งหักนั่งห่วงพี่น้องทุกคนนะครับที่บ่ได้ลง เป็นเดือนหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับห้าน้อย นะครับถูกทุกวัน ต้องรูดนะครับลุงบ่มีตัวเน้นนะครับได้ผู้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับทักแชทไลน์นะครับในมือ ได้ทุกวันมิเก้บุยงนะครับลุงจะเว่าให้ฟัง เล่าเป็นคุณแม่หมออยู่ที่ ภาคใต้ยุตังนะครับ คนคุ้นเคยใน ยูทูบนะครับ ในเพจเป็นลูกเพจนะครับ หนึ่งใน หอยง่าย เจ็ดหมื่นกว่าคนนะครับมีผู้เดียวนะครับผมยอมรับจิตใจ วิสัยทัศน์ของเราครับเป็นผู้หญิงที่น้ำใจดี ทำบุญร่วมกับลุง ทุกวัน บ่ว่าใดๆนะครับ เมื่อละบาทสองบาทเท่าใดลุงบ่ว่าเพิ่นให้เท่าใด แต่เห็นสลิปสลิปเพิ่นนี่ ที่ส่งมาให้ลุงที่เพิ่นโอนทุกเมื่อ ถูกทุกน้อย ประมาณทุกมื้อครับ อ่า หารูดเกินจับเกินบ่ได้ครับ เราเสือลุงของเก่าพี่น้อง อันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อครับเด้อ บ่ได้ยั่วยุในสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าเว้าถึงว่า ตัวเลขเป็นแนวทางแบ่งปันเป็นสถิติให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ครับลุงได้เข้าใจว่า อ่าให้พี่น้องรับชม ที่บอกไปนี้ก็คือบ่ได้ยั่วยุยงนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่ให้ทำ สิ่งใดๆที่ผิดกฎหมาย นะครับ แล้วแต่ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ก็มาเก็บม่วงน้อยก็เล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้อง อ่าแชร์เข้ามานะครับ อ่าลุงจะบ่มีกลุ่มแล้วเด้อลุงจะโลกกลุ่มแล้ว คนที่เข้ามาในกลุ่ม บางท่านนะครับไม่ใช่ทุกคน เป็นร้อยเป็น พันเป็นยี่สิบสามสิบลุงมีหลาย นะครับแต่ว่าลุงก็คอยจะย่อยออกผู้ออกมีผู้เขามีนี่ครับบักม่วงน้อยเหรียญหน่อยครับ กะมาลนถามมาลนลงมาอยู่นะครับจะเจ็บไปบายโบกพี่น้อง คำว่าบายโบกเป็นคำสุภาพนะครับบ่เป็นคำ สกปรกนะครับบายโบก คำว่าบายโบกคือข้าวเหนียวยัดโบกนะครับบักม่วงน้อยนี่ ลุงจะสาธิตให้ฟังนะครับ เฮาจับเหวียนออกนะครับนี่นี่บายโบกเด้อพี่น้องวิธีการ อ่าดึงกันมากคือมี ตัวเลขเนาะจับกันมาคือเป็นศูนย์หนึ่งพี่น้องเสียงในเด้อห้าน้อยมื้อนี้นะครับ อ่า เพื่อ อ่าด้วยความเชื่อ ส่วนตัวนะครับวันนี้มันหยัง ตัวเลขเป็นสี่บ่สี่ศูนย์ อ่า สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งบ่ครับ อ่า เจ้าของไอ้เจ้าของหน้าเจ้าที่เจ้าฐานนะครับผมจับกันมาว่าได้มีรู้ว่ามี ค่าค่าตัวเลขนะครับอันนี้เฉพาะเลขห้าน้อยนะครับ อ่าสำหรับเลขหัวใหญ่หัวรัฐบาลงวดต่อไปลง จะทำสูตรแล้วลงให้เข้าทุกงวดนะครับพี่น้อง เข้าถือตัวอันก็ทำใจนะครับ อ่าให้ไปผู้ซื้อได้ก็ซื้อนะครับซื้อก่อนนั่นน่ะซื้อเลยนะครับเด้อ สูตรลุงของเก่านะครับเข้าแล้วหลายงวดครับหนึ่งศูนย์สี่วันนี้ จัดหนักเลยนะครับพี่น้องผู้ก็มาติดตาม ว่าสิเว้าเรื่องการบายโบกเหวียนหัวทั้งๆนี่ออกง่ายๆจักน้อยนะครับ เอาเปลือกตัวนี้ออกแล้วก็เฮาก็มาบีบ นี่ครับบีบให้มันน่วม คอยเน้นๆมันน่วมครับคือให้เนื้อที่มันตัวติดเปียกนี่ครับ อ่าคำว่าบายโบกเป็นคำสุภาพนะครับบายโบกบักม่วงนะครับเขาเอิ้นลูกอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้น คำว่าบายโบกนี่ก็คือบักม่วงน้อยนะครับ มันจะแซ่บนะครับหวานหอมนะครับถ้าผู้ใดได้กินได้ทานนะครับ ผู้บ่เคยกินก็สิโอ้ย เว้าซื่อๆต่อพี่น้องบ่บ่แม่นลุงของเก่าคุยนะครับ ไอ้ตื่นขึ้นมายามเช้าเอ่อหนึ่งเขาเป็นฮ้อนใส่เขาใส่บาตรแล้วนะครับ ตกมาปาดเหวียนหัวออกบีบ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 เอาในมันปุรุดอกใส่จานไว้พี่น้องเนื้อมันก็ยังมีเอาไว้ถ้าดูดนะครับอมแล้วดูดนะครับแล้วก็ยัดเข่าลงหมองนี้ครับเต็มเต็มแล้วก็บีบบีบบีบนะเก่าใส่ปากแม่พี่น้อง แล้วเขาก็บีบเข้า อ่าลุงก็จับประจำมือนะครับคือใบโบกนะครับลูกก็บ่หวานบ่ผิดนะครับเด้อบักม่วงน้อยนะครับ กินน้อยไว้ก็ดีพี่น้อง อ่าอีสานบ้านเฮาเว้านัวหัวมวนมื้อนี้ ลุงของเก่าสามชัยเด้อ อาจจะเป็นคลิปแรกที่จะมีวิวมากมายได้วิวมากนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับให้ความรู้ อ่า ภาษาไทยวันละคำนะครับ บักม่วงน้อยบายโบกครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับในงวดหน้าผู้ใดอยากได้ห้าน้อยนะครับมื้อนี้ทักทายไล่นะครับ ลุงจะส่งให้เป็นส่วนตัวนะครับใต้คลิปคอมเมนต์นะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ลุงเนี่ย เพื่อเปลี่ยนวิทยาทานก็ได้นะครับ เปลี่ยนหมื่นหกห้าพันหกร้อยคนเนี่ย ถ้าให้ได้ทุกคนจะให้ ถูกหวยแล้วเบอร์ อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านทุกคนผู้ก็มาติดตามนะครับ วันนี้ลุงของเก่านะครับ นอนนาเก็บบักม่วงน้อยไปบ่ายโบกนะครับไทยเป็นเล่าวอีสานบ้านเฮาเอิ้นบ่ายโบกพี่น้อง คือเขายัดบักม่วงน้อยนั่นละครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี พี่น้องในเด้อครับเด้อในคลิปนี้นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าลุงจะมาว่าวันนี้ท้ายคลิปนะครับเจ้ผู้นี้เพิ่นให้ อนุโมทนาบุญกับลุงทุกวันลุงให้เฉพาะเจ้คนนี้ผู้เดียวครับเดียวนี่ ลุงจะบ่ใครให้เขาใน เพราะว่าพี่น้องถ้าเขาเม่นมาหรือโทรหาลุงได้นะครับ อ่าที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดนะครับ ความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับพี่น้อง ป้องไปนะครับ จบสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับบ่มีตัวเลขลงให้แต่ว่าพี่น้อง อ่าโปรดใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับเบิ่งป่าบอนนะครับ ภาษาไทยว่านะครับก็ว่าบายโบกมือนี่ก็ลาพี่น้องที่ทุกท่านนะครับลุงก็จะเจ็บบักม่วงน้อยนอน พักวันจะข้าวจังสิเขาเมื่อ ไปอำเภอนะครับอยู่ที่ตลาดวันนี้มาคนเดียวนะครับ คนตัวเปล่าเล่าเปียก็บ่อยากให้เห็นหน้าตักหน้าค่าตานะครับ เพราะช่วงนี้ยุคโควิดนะครับพี่น้อง อ่า ลุงก็ ถอดเสียกันแล้วบ่อยากให้เห็น หุ่นห้างร่างกายนะครับ คนผู้ให้ไทยเปรี้ยวเรียกกอกยานไงนั่นแหละครับลุงของเก่าสามไส้พี่น้องขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าคนที่ร้ายอ่า คนงาม น้ำใจดีฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ อ่าผู้ชอบผู้ที่เข้ามาชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อยากได้ทักทายโทรหา ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดเท่านั้น นะครับพี่น้องแชท add ไลน์เบอร์นะครับเด้อเบอร์เดียวเบอร์เก่าเบอร์เดิมลุงของเก่านะครับ ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีแล้วมันด้วยทุกท่านทุกคนนะครับ มาพี่น้องป้องไปนะครับมือนี้ จบข่าวเก็บบักม่วงน้อยต่อนะครับ สำหรับ ลุงของเก่า ขอฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนกะแล้วกัน เถียงนาห้างๆนะครับ ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ อ่าผู้ ที่ลงลงไปให้ลงให้งวดว่างานเขาทั้งล่างทั้งบนนะครับ อ่า ถ้าอยากจะ อนุโมทนาบุญนะครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มก็มีแล้วอยู่ที่ ลาก็แชทแดดนะครับอยากทำบุญหมายขอหมายเลขบัญชีหรือหมายเลขบัญชีมีอยู่แล้วที่ลุงส่งให้นะครับทุกท่านต้องมีผู้ที่ก็มาติดตามนะครับ อ่าธกสก็ได้นะครับโอนบัญชีหรือจะเป็นบัญชีธนาคารนะครับ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สวัสดีครับ